สวัสดีค่ะ แม่ภาคก็ป้าแจ๋วค่ะแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ลุงเคนแล้วก็คุณพ่อบิ๊กนะคะ แล้วก็น้องนาริตะ
เจอน้องนาริตะโอ้อยู่หัว
นาเอ ตั้งสิเปียก
น้องก็ได้
อาเซนนางสละ นาริตะมาก่อนลูกนาริตะมาไหว้ตาก่อนลูกมา
เปียกบอลมู
ไปไหว้ตาก่อนเร็วๆ
พวงมาลัยค่ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามพวง
เอาถือมาหรือว่านั่น ถือมานั่นน่ะ
นี่อย่างอ่ะ
เอาน้ำ
โอ้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เอาเร็วๆมันจะมืดก่อน
อะตึงตึงตึง
ลงใต้
มา
คือเปียกกว่าหมู่
ใส่ขันเดะ โอ้นี่
กี่ต้องคอยพี่
โอเคมาลูกมา มาลุง ขอมาฟังนี่ โอเค
อาบน้ำหลวงพ่อได้กระไรได้บ่น่ะ
สามคน
ตอนนั้นอาบจักคน
โอ้โหโหอีหนูนาริตะหนาวไหมล่ะ หนาวบ่นอเล่นน้ำนอหนาวบ่นอเล่นน้ำเนี่ยนอ
เอาอยู่ดีเอมาไหมเออยู่มาแม่
อ่า
เอาอยู่ดีมีแห้งคุณตาการอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง
จากลูกจากใส่จากลูกจากหลาน
ร่ำรวย
ทั้งเคยหน่อยเคยใหญ่ลูกสาวหน่อยลูกสาวใหญ่ทั้งทีมงาน หลายคนหลายคนนะทีมงานเสียงทองฟินแลนด์ลูกหลาน มาจากทางอุดรแน่เนาะขอนแก่นนำนะครับก็ถือว่ามาตุ่มมาโฮม ในช่วงปีใหม่ นะครับแต่ขอให้ลูก หลานทุกคน จงมีความสุขความเจริญสุขสันต์วันสงกรานต์ปีนี้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขอายุรอดปลอดภัยการงานธุรกิจก็ขอให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปเนาะนะครับขอให้คุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์
ถ่ายรูปแล้วนะคะ
จงปกปักรักษานะครับลูกหลาน เบิดทุกคนนะครับทั้งสองบ้านเลขที่เด้อบ้านที่40หรือวันที่86นะครับนะ ก็ขออวยพรให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุข สาธุสาธุสาธุ
อ่ะ ฮดก่อนเดี๋ยวก็อ่ะฮดก่อน โนมือไหวพอ
เอามือเนาะ
เอามือเอามือ
เอามือเอาฮะ
สิเปียกนะ
เอามือเอามือ เอามือใส่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออีพอเด้ออยู่กับลูกหลานโดน
ลูกหลาน
เศร้าปวดเศร้านี่
คือกัน
ร่ำรวยร่ำรวยมันหมานมันหมาน
การเป็นอยู่เย็นเป็นสุข
คุณตาก้ามีความสุขสุขภาพร่างกาย
ดีและมีแห้ง นาริตะก็คือกันใหญ่ไม่ไหว
นาริตะก็มาจับลูก
แต่จะเอา
ใหญ่ไว้หูหู
แต่ทำเองแต่ทำเองค่ะ
ค่ะ
ใหญ่ไว้หูหูใหญ่ไว้หูหู
เท เอาลุกขึ้นทำเองค่ะ ตากันตากันนี่เน่นี่เน่ เอาไว้
โอ้
สุขภาพแข็งแรงครับ YouTube ปังปังปังเพจปังปังเลย
สาธุให้แม่
ตาก้า100 เหรียญเลยเนี่ย
ได้หลาย
500 เหรียญพันเหรียญหมื่นเหรียญเด้อ
ได้หลายเหรียญ
ความร่างกายแข็งแรงค่ะพ่อ
ได้เยอะ
รวยสองตัวสามตัว
ๆสาธุสาธุ
เศร้าสู่เลขเศร้าสู่เลข
สาธุค่ะ
อ่ะดอกไม้ไปดิ
เอาพวกมาในบัตรนี่ในตามมาส่งป่ากับลุงบัตรนี่
โอ้ยดอกไม้เว้ย
ในตามมาส่งป่ากับลุงนะลูกนะเอาดอกไม้มา
ได้ดอกไม้แล้วก็ได้เงินเว้ยบาท
ไอ้หล่ะส่งป่ากับลุงเอาลูกอ่ะ
ลูกสองบาท
ส่งป่ากับลุงเด้อ
ง่าย
อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ง่ายสงตาผสมไม่หันสงป่าผสมหม้อบาทเอ้า
ไปให้ปลากับลุงลูกปลากับลุงเด้อ
คุณจ้า
ว้า
จ้าด้วย อ่ะหดปลากับลุงลูก
หดป่าหดป่าหดป่าแล้วหดป่า
เออ
อ้าว
เอาหดลุงน้ำหดลุงน้ำ
หดลุงหดลุง
หดลุงหดลุงหดลุงอ่ะหดลุงนี่เท่ให้ลุงเลย โอเคสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ด้วยกันนะลูกเด้อขอให้อีหนูสุขภาพแข็งแรงนะคะ
แข็งแรงครับ
โอ้ยหลานพี่เก่งแถวมา
ไทยแลนด์
อีหลานพี่เก่งแถวมา
ไปเปลี่ยนชุดไหมคะ ไปอาบน้ำบ่รู้สึกเล่นน้ำอยู่บ่ลูก
มือจะบ่ายแม่บอก
เออใส่โต๊ะ
มือจะบ่ายแม่บอก
มือจะไปแม่ทำแล้วมือนี้ไปบ่ายทานคุณแม่ทำแล้ว
ไปหาน้องหาอ้ายหาอ้ายเด้อหาอ้ายเด้อ
อีหลานมาหดพ่อไหมลูก
นี่ตาขึ้นมาลูก
ปลอดภัยสุขสันต์วันสงกรานต์ปี
โอ้ยคือตาหักแท้
นาริตะ
ตึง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 บอกแต่
สายหยุดสายหยุด
นั่นบ่เสียไหมเสียไหม เข้าเรียนแล้ว
อ๋อพี่แพ้วพี่แพ้วสาดน้ำใส่ บ่เอาเด้อบ่เอาหนูสาดแล้วสาดหนูแล้ว
เปียกเปียกแล้ว
ไอ้เปิดสายยาง
เอาอะไรอะไรเปิดกันได้
พี่แพ้วสาดน้ำ
โอ้ยเริ่มสวงน้ำเหมือนผู้เฒ่า
ไว้เรื่องส่งน้ำผู้เฒ่า
เอาเลย
ไอ้ตาเริ่มสวงน้ำ
เทเอเลย
พี่แพ้วสาดน้ำใส่หนู
เทเอเลย
ว่าร่างกายแข็งแรงค่ะ
จ้า
สาธุ สงสิแหละพี่น้องมันธรรมศาสตร์ เวลาผู้เฒ่าเนี่ย
เฮ้ยนายตาจะส่งน้ำเหรอลูก อยากกินนะ
ส่งน้ำพ่อเลย ส่งน้ำพ่อเลยส่งน้ำแบบเทเลยเทเลย ว้าย
เอากินกันแล้วกัน
ว้าย มืออื่นนะคะ เดี๋ยวไปส่งน้ำคุณยายเทพซื้อพวงมาลัยมาไว้แล้วแต่บ้าน มันคำโอ้ยว้าย มันคำมันมือที่แล้วว่านาฬิตาสีนอนบัดที่นี่ก็เลยบ่ได้แวะเพราะว่าในตานอนหลับมันน้ำรถซื้อพวงมาลัยไว้แล้วแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็ถ้าไปส่งน้ำพามอื่นจะเอาพระเดี๋ยวเห็น อันคุณพ่อบีบเอาพระลงเอาพระอยู่บ้านลงแล้วก็ส่งน้ำพระน้ำ นะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้ พ่อแม่พี่น้อง FC พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา FC สุขุมสุขคน จงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเด้อโชคดี ปีใหม่ไทย สงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็ขอให้ ไปใส่มาใส่ก็ขอให้เดินทาง ปลอดภัย กลับไปหาพี่หาน้องก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัว ทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
6 นาที
ฮัลโหลนาริตะนี่เธอเล่นน้ำสงกรานต์เลยเหรอเนี่ย คุณน่ะ โอ้โห โอ้ย ไปห้องน้ำไอตัวไหมลูก ห้องน้ำไอตัวไหม ห้องน้ำโตแล้ว ห้องน้ำโตอุ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย คุณน่ะพี่น้องเบิ่ง ไหนใครจะเล่นน้ำเป็ดกาบกาบอาบน้ำในคลอง เป็ดกาบกาบอาบน้ำในคลอง ตุ๊กตาตุ๊กตากับตุ๊กตา ตุ๊กตากับตุ๊กตากับตุ๊กตา ยังลูก ยังลูก ยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวาน ไหน ไหน โอ้ คนเล่นน้ำสงกรานต์พี่น้องนาริตาเล่นน้ำก่อนหมู่ นาริตาเล่นน้ำก่อนหมู่ เอา เอา สาดน้ำเลย สาดน้ำเลย เฮ้ย เล่นน้ำเล่นน้ำ เอา เล่นน้ำพี่น้องคะนี่อ่าง สาวว่ายน้ำนาริตะพี่น้อง สาวว่ายน้ำนาริตะไหนเพื่อนไปไหนหมดไหนเออไหนตัวไอเฟิร์นเร็ว ไอตัวไอเฟิร์นมาเล่นน้ำกับหนูหน่อยเร็วๆ พี่น้องคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย